สวัสดีใน FC ทุกท่านนะฮะก็ เดินไปเอาปลานะพี่น้องพอดีว่าเมื่อกี้พากันไปหยามลี่นะ FC ลี่ดักปลาในที่ส่วนตัว นะครับเป็นมันผ่านท่อเล็กๆประมาณท่อ4 นิ้วนี่แหละนะฮะ ในที่นาของพี่บ่าว ในคลิปก่อนหน้านั้นนะ FC ก็มีการทำการแบ่งกันคนละครึ่งใน FC หลังจากไปหยามลี่มาได้ประมาณ5 กิโล นะ FC ได้ประมาณ5 โลนะก็ พี่บ่าวก็เอาไปแบ่งเรียบร้อยนะฮะ ผมก็ จะเอาทำเป็นปลาแห้ง แล้วก็ปิ้งปลาใน FC เมื่อเช้ากินปิ้งปลาแล้ว ก็อาจจะเอาไปทำปลาแห้ง นะครับ <coughs> อากาศดีนะสิ อยู่ยี่อยู่ยี่อยู่ยี่ อยู่ยี่ โอ้ทำแห้ง แดดไม่มีเลย <laughs> อย่าไปดูถูกกันขนาดนั้น
โอ้ยก็กระหาย หาซีอะไรให้มันกระหายอยู่ดู
นี่นะคุณแม่ของพี่บ่าวก็ทำการชำแหละเฮ้ไอ
ยาได้นะ
ยี่อยู่เลย
อยู่ยี่
นี่ครับปีก็เดี๋ยว
แบ่งปัน
วันนี้ทำเมนู ปลาแห้งปลาส้ม
ไอยูยี่
ไม่มี
ตัวปลา
ปลาแห้งน้อยมีเลย
อันนี้คุณยายจะทำอะไรเมนูอะไร
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
จ้า
โอ้แต่ว่า
ปลาส้มด้วย
ปลาส้มด้วย
ดูไข่เนาะเอาไปหมกเนาะ
นี่ ตอนเย็นยายจะแบ่งให้กิน
นึ่งบ่
นึ่งใจ
อ๋อนึ่ง
ครับผม
คุณยายจะนึ่งนะสิ
แกง ดีกว่าแกงไข่มัน
เก่งพ่อเก่งและพุ่นพ่อเก่งพุ่นเลย
อย่างนี้เกงเพราะไข่มัน
เกิน <laughs> ไม่มีประเทศไทยไม่มี
คือนี่ปลาคือเราต้องกินบางส่วนเราไม่ได้เอาหมดนะเนาะเรา
เนื้อเลยถ้าพวกเธอแกไปตะเจอตรงนี้ไฮโรโซเนาะ
เบิร์น
พอลึกเลยที
เอ้ยนายแหละเย็นนี้แหละ
เนาะ จะไปแล้วมันถ้าจะทำอะไรกี่
เย็นนี้วันนี้เสร็จ
โอ้โหเจอจะมาเร่งเจอ
มันยังไม่ข้ามเลยมันยังไม่ข้ามเลย
จ้า จะไปตะจะไป
ตอนนี้
ยาวจะไปสวีกูบุญหำ เดตัวไหน
นะผม
ตอนนี้นะ FC ท่านก็กำลังคุณยายจะทำอะไรนะสรุป
ปลาแห้งตัวนี้
อันนี้ปลาแห้งแบ่งเป็นปลาแห้ง
จ้า
แล้วก็
ปลาส้ม
ปลาส้ม
จ้า
นี่
เอาเดี๋ยว
โอ้โห
ได้เหรอ
เมื่อวานพี่บ่าว เราไปกินปลา มันเจ้ากินด้วยไหมตอนที่อัน
คิดอยู่
อายุ
แม่ที่อยู่ฝั่งลาวเขาทำเหมือนปลาร้าใช่ไหม
เออปลาส้มปลาส้ม
ปลาส้มบ่
เออ
ปลาส้ม
ทำเหมือนปลาร้าแหละปลาร้าปลา
มันยังไม่เป็นเนาะมันเกือบเป็นแล้วเขามาปิ้งอะนะ
เออปลาปิ้ง
มันเกือบวัวอร่อยมากเลย
เดี๋ยว
นะน่าจะเป็นแบบนั้นนะอร่อยเลย
ครับผม
เห็นปอนถึงขั้นห่อกลับบ้านเลย
บ้านชอบเลย
อันนี้บีบจะได้จุลอกอยู่เนาะ
เออไม่ไหนนะ
ไม่ได้เยอะเดี๋ยวโทรให้น้องปอนมาเอา
เออ
น้องก้าวเอา
ฝากถึงน้องปอน
เออถ้าเยอะนะ
อีกประมาณ 2-3 วันได้เยอะแน่นอน
เยอะถ้าฝนตกแบบนี้เยอะแน่นอนเลยรับรองเยอะแน่นอน
ตะปังหาตะปังหา
สวิงล่ะ
นี่ล่ะนี่ให้นา
อันนี้เป็น
ให้นา
สวิงให้หน้าล่ะไหนล่ะ
ท่อเล็กๆเท่านี้ท่อเล็กๆ
อันนู้นจะสลิงล่ะนะ
เออ
อันนู้นจะสลิงมาเจ๊
คู่จอนจะเด้อ
เออ
เออมานั่งแล้ว
โอ้โห FC
โอ้ลาดมาอะไรกับเสียงนี่เลยว่ะเด้อ
ไม่ใช่
เออ คือปลาทุกตัวไข่เลยเนาะไข่
ฮะ กระเป๋าน้องคอยดัดตาเนี่ยกี่
นี่นะ FC ไข่เลยพี่น้อง
นี่ปลาส้มนี่นะ
ปลาส้ม
โอ้โห
ยายเบ่งให้กิน คุณเด้ว่าอดเนาะ
ไปหาอันเห็ดแล้ว
ดูคนได้ตัดเนาะ
ปลาเข้าไทย
ปลาใส่ใหญ่ไว้
โอ้โห โอ้มีทั้งเห็ดมีทั้งปลา
โอ้
โอ้โหไซส์ใหญ่โอ้โหนี่ไข่นะนี่
จีก่อน
อ้ยอ
ขนาดปลาเรายังไม่แค่บางส่วนเลยแค่บางส่วน
อันนี้แค่บางส่วนบ่
แต่พูดถึงต้องพูดถึงเลย
เนาะ
สามล้อ
โอ้โห
ขี่สามล้อ
แล้วเราเอามาเยอะขนาดนี้แล้วใครจะมีเวลาทำ
เราปล่อยมันไปก็ไม่เอา
ไม่ใช่
ฮะแบ่งกันนะเนาะไปทำเนาะแบ่งกันผู้ใดว่างก็เฮ็ดเนาะเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดหยังก็ว่ากันไปเนาะ
เป็นเนื้ออ่อนอยู่
อ๋อ
เป็นลงแขกก่อน
อ๋อ
วันนี้
ชาวบ้านประเดะนะ
โอ้
ปลาใช้เอามาเล่นมาน้ำ
อ๋ออันปลาแรกๆนี่จะทำปลาร้ายังไม่ได้เนาะ
เป็นเรื่องมะเละ
โอ้ FC ท่านนะ
ยายทำจัดสรรเมนูหลายๆอย่างให้ลูกกิน
วันนี้นะกินปลาไม่ปลาก็เห็ดนี่แหละเอาเข้าไป
อาหารโปรดเนาะ
ใช่เมื่อกี้ก็ปิ้งปลาเขาแบ่งให้ 2-3 ตัว ปิ้งปลานี่แหละ โอ้ไข่นะไข่เต็มท้องแล้วนะตัวเดียวอิ่มเลยนะไข่นะ โอ้ไข่
เล็กเลยไข่นะลูก
ใช่ไข่โอ้โหเต็มเลย
ดูนี่
ไข่ทุกตัวเลยนะ FC นะก็
ไข่เลยนี่
ปีนี้มันดีอย่างหนึ่งน้ำมันไม่แห้งเนาะ
เออ
น้ำมันในคลองมันไม่แห้งมันก็เลยทำให้ปลาเนี่ยเยอะ
ปลามากระไรลูก
โอ้พอปลาเยอะเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไปใส่มองให้ลำบากเลย FC
โอ้ยามนี้มาคนเราใส่มองแล้วยามเราซื้อหามาบ่มีปลาให้กินบ่ลูก มันก็ต้องลงใส่มองอยู่แล้วแหละนี่
นานี้นี่ไม่ต้องใส่เลยมองเนาะแค่เอาสวิงไปตรงเอาตามทุ่งนาก็ได้แล้ว
เออนะ
ใน FC ฮะ โอเคครับผม ก็พามาดูปลา
เดี๋ยวยายจะทำเมนูปลากิน
โอเค โอเค
นี่ปูนี่ นี่ปูก็มีนี่
หอยก็มี
ปูก็มี หอยก็มี หอยนี่ หอย
อ่ะ ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้อง สบายดีครับผม
ครับผม โอเคครับผมครับ นี่ปูก็มีนี่